โลดมากาด วันนี้ใค่อยากกิ๋นยำแซ่บๆ เนาะ ยำหม้อๆ สักกำ เอาแบบแซ่บๆ เผ็ดๆ หลายๆ รสชาติเลย แล้วเฮาใส่น้ำปลาฮ้าเหียน้อยเนาะ ก็เลยขะใจ๋แวะกาดก่อน ว่าจะยำวุ้นเส้นถ้าจะดีเนาะ ซื้อครอบซื้อครัวแล้วก็ขะใจ๋ล่นปิ๊กมาบ้าน เตรียมเครื่องเตรียมครัวเรียบร้อย ก็มาผ่อเครื่องกั๋น ก็มีหอมแดงเหีย มะเขือส้ม มะนาว พริกก็มีพริกขี้หนู พริกชี้ฟ้าเนาะ เอามาตำรวมกั๋น ใส่กระเทียมโทนเหียน้อยเนาะ เอามาหั่นๆ ไว้ แล้วก็มีวุ้นเส้น แล้วเฮาก็จะใส่กุ้งแห้งไปเหียน้อยเนาะ ต้นหอมผักชีเหีย เตรียมครัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะ เฮาก็ลงมือลวกเลย ใส่วุ้นเส้นกับกุ้งแห้งลงไป แล้วก็เอาหมูสับลงไปลวกตวยเลย ยำอะหยังก็จ้างเนาะ มันจะขาดหมูสับไปเลยบ่ได้นะ อั้นมันจะบ่ลำ มันจะบ่นัวเนาะ เนี่ย เฮาก็บ่ต้องลวกเมินเด้อ ลวกสักกำอะ กวนไปกวนซ้ายกวนขวา เฮาก็ตักขึ้นเลย พักไว้ก่อนเนาะ แล้วเฮาก็จะง้อยมาเยียะน้ำยำกั๋นก่อนเนาะ ใส่น้ำต๋าลปี๊บลงไปก่อน แล้วก็น้ำป๋าซวกใส่ไปเลย ต้องกั๋วเกมเด้อ เยียะยำวุ้นเส้นนี่นะ ต้องเยียะเข้มข้นไว้ก่อน เส้นมันจะดูดเนาะ แล้วเฮาก็ใส่ผงปรุงรสลงไป ใส่ผงนัวลงไปหน้อยเนาะ แล้วก็เหยาะน้ำฮ้าใส่ไปสักหน้อย น้ำหอมดองใส่ลงไปเลย มันจะได้หวานกลมกล่อมเนาะ เนี่ย แล้วเฮาก็โกนโกเลโกเล สูนกู้อย่างหื้อมันเข้ากั๋นเป๋นเนื้อเดียวกั๋นเลยเด้อ เนี่ย หันก่อ น้ำขุ่นโคโละนะ บ่ลำก็หื้อมันฮู้ไปเนาะ แล้วเฮาก็ใส่พริกตี้เฮาต๋ำไว้ใส่ลงไปเลย กระเทียมโทนก็ใส่ลงไปเลย แล้วกำนี้ก็บีบมะนาวใส่ลงไป ใผชอบส้มก็ใส่หลายๆ ก็ได้เด้อ มะนาวนี่มันตึงหอมโซะขึ้นมาเนาะ แล้วเฮาก็ใส่หอมแดง ใส่มะเขือส้มตวยลงไปเลยเด้อ กนกู้อย่างเข้ากั๋นแหมสักหน้อยก่อน เนี่ย หันก่อ น่ากิ๋นขนาด กำนี้ก็ใส่วุ้นเส้น ใส่หมูสับ ใส่กุ้งแห้งตี้เฮาลวกไว้อะนะ ใส่ลงไปเลย กนคลุกเคล้าทุกอย่างหื้อมันเข้ากั๋นเลยนะ เนี่ย หันก่อ อู้ หอมขนาดอะ น่ากิ๋นขนาดเลยเด้อ วุ้นเส้นเนาะ อู้ย เต็มกะละมังเจ้าโฟะอะ แล้วเฮาก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยเด้อ ยำวุ้นเส้นนี่นะ มันต้องใส่ผักชีเนาะ มันถึงจะหอม เนี่ย แล้วเลาะ เฮาก็ตักพร้อมเสิร์ฟเลยนะ ตักใส่จานเลยเนี่ย หอมขนาดเลย เครื่องแน่นๆ เลยนะเนี่ย โอ้ย กิ๋นเหมาะๆ สักกำกั๋นเนาะ ป่ะ กิ๋นข้าวกั๋น